ซีรีส์คำนวณอัตาดอกเบีย้ยเงินฝากของขคอทปิกวันนี้ฝากเงิน30 0 0 0บาทกับแคมเปญเงินฝาก GHB Welfare 12เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1.75%ต่อปีนะครับดอกเบีย้ยสูงฝากถอนได้ไม่จำกัดรับบดอกเบีย้ยแบบรายเดือนเดี๋ยวเราไปดูรายเดือนกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเงินฝากนะครับ GHB Welfare Saving นะครับรเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการเปิดเป็นชั้นต่ำนะครับเพียง500บาทนะครับแล้วก็สูงสุดไม่จำกัดนะครับ โดยรายละเอียดอัตราดอกเบีย้ยต่อปีนะครับมันมีอัตราดอกเบีย้ยตั้งแต่0.9%จนถึง1.75%ทั้งนี้อัตราดอกเบีย้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละเดือนนะครับตารางอัตราดอกเบีย้ยวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน10ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบีย้ย1.75%ต่อปีหากวงฝากคงเหลือมากกว่า10ล้านบาทใน ได้รับตราดอกเบีย้ย0.9%ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้ตราดอกเบีย้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หรือราคาจ่ายดอกเบีย้ยจ่ายดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่คู่โอนนะครับต้องเป็นบุคคลเดียวกันเงื่อนไขายหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับ พออสนะครับหรือสมาชิกของสภา,าสมาคมที่เข้าร่วมโครงการนะครับไ right. รบิกรนวิชจีเนะครับตัวแทนจําหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในกลุ่มที่1ไม่จํากัดอายุผู้เปิดบัญชีเปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นและไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมบัญชีเงินฝากขั้นต่ำา500บาทขึ้นไป สามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าศึกษาธนูปวโภคชำระหนี้เงินกู้ได้เช่นเกี่ยวกันสามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยงเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลแล้วก็รับดอกเบีย้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลักอมทรัพย์ปกติ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณนะสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่15ของเดือนโดยจะโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้นเอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับทออ,อสเอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสภา สมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin ิน s h g h h เอเอกสารการแสดงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งเกติบัตจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับอันนี้ก็ต้องมีคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น30 0 0 0บาทดอกเบี้ย1.75%จํานำนวนวัน3 6 5วันดอกเบียเเ 30, บเบ้ย,ยที่รับ525บาทนะครับรับอัตราดอกเบีย้ยนี้ไปเลยนะครับอัตราเบี้ยไม่ถูกภาษีนี้น้าที่จ่ายนะครับเนื่องจากว่า ดอกเบี้ยยังไม่เกิน20,000บาทเนาะก็ไม่ต้องถูกหักสรุปเงินต้น30,000บาทบวกดอกเบี้ย525บาทเป็น3525บาทรับไปเลยก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับแคมเปญ GHB Welfare จากธนาคารทออสอนะครับจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด,ด็ดเด็ดแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันได้ทุกเมื่อนะครับเพราะนั้นฝากกดไลค์นะจะเราจะมาผัดเปลี่ยนกันนะครับอ่ะ อ่าสี่ห้าวันก็จะมาเจอแคมเปญน,นี้นะครับก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้หนึ่งเล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเืๆ่อๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น ด้วยแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีมา้าซิม,ม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E Wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ